สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับก็คือเหตุโดรนปริศนาไปโจมตีทำเนียบเครมลิน ซึ่งก็คือทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซีย ซึ่งตั้งอยู่กลางกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียนะครับ ถ้ามีภาพเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นภาพให้ดูนะครับ เพราะว่ามีวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์ได้พอดิบพอดีถึงนาทีที่เกิดเหตุก็คือภาพนี้แหละครับ เป็นภาพของวัตถุที่ลอยออกมาแล้วก็ บินไป ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของการระเบิดหรือว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องของการชนแล้วเกิดระเบิดขึ้นมานะครับ แต่ว่าไปชนบริเวณยอดของธงชาติพอดีเลย แม้ว่าถ้าดูจากภาพนี้จะไม่ได้เห็นว่าทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียมีความเสียหายมากมายนะครับ โดยมีภาพเผยแพร่ในเวลาต่อมาด้วยว่าเหตุการณ์นี้ทำให้หลังคาของอาคารบางส่วนเสียหายเท่านั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนมากไปกว่านั้นครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดข้อกล่าวหาของฝ่ายรัสเซียที่ระบุว่านี่คือฝีมือของยูเครน แถลงการของรัฐบาลรัสเซียระบุแบบนี้เลยนะครับว่าการโจมตีในครั้งนี้เป็นการก่อเหตุที่ยูเครนใช้โดรนสองลำบินเพื่อหวังผลโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซีย และดูเหมือนว่านี่จะไม่ต่างจากการก่อการร้ายที่ถูกวางแผนเอาไว้แล้ว เพื่อหมายเอาชีวิตประธานาธิบดีปูตินผู้นำรัสเซีย ก่อนวันเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะที่จะจัดขึ้นในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ สำนักข่าว อาร์ เอ เอ สื่อของทางการรัสเซียยืนยันว่าประธานาธิบดีปูตินตอนนี้ปลอดภัยไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ และระบุว่าขณะเกิดเหตุผู้นำรัสเซียไม่ได้อยู่ในสถานที่ดังกล่าวครับ ซึ่งตามปกติแล้วผู้นำรัสเซียจะเข้าไปทำงานในช่วงเวลากลางวันเท่านั้น และไม่ได้มีที่พักอยู่ในอาคารหลังที่ถูกโจมตีแต่อย่างใด นอกจากความเคลื่อนไหวที่เป็นทางการแล้วยังมีความเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นทางการต่อเรื่องนี้จากฝั่งรัสเซียตามมาเรื่อยๆนะครับ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีจากนายดมิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซีย ซึ่งถือได้ว่าเป็นคนสนิทของประธานาธิบดีปูติน และปัจจุบันเป็นรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซีย อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียคนนี้ที่เป็นคนสนิทของประธานาธิบดีปูติน ออกมาแสดงความคิดเห็นหลายครั้งแล้วนะครับ และก็ทุกครั้งการันตีได้เลยว่าเป็นความเห็นที่ดุเดือด เช่นเดียวกับในครั้งนี้ครับ อดีตประธานาธิบดีรัสเซีย ดมิทรี เมดเวเดฟ ระบุว่าเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รัสเซียไม่เหลือทางเลือกอื่น นอกจากรัสเซียจะต้องกำจัดประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครน และพวกพ้องของยูเครนเท่านั้น นี่เป็นท่าทีที่ออกมาจากฝั่งรัสเซียนะครับ ชี้ชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการโจมตีที่มาจากฝั่งยูเครน ทีนี้เราไปดูท่าทีของฝั่งยูเครนกันบ้างนะครับ ฝ่ายยูเครนก็มีความชัดเจนในเรื่องนี้เหมือนกัน โดยยืนยันว่ายูเครนไม่ได้เป็นคนทำครับ โดยนายโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนระบุว่ายูเครนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แม้แต่น้อย ผู้นำยูเครนออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ขณะที่เขากำลังเยือนฟินแลนด์ ระบุนะครับว่ายูเครนไม่ได้ต้องการโจมตีประธานาธิบดีปูติน ยูเครนกำลังต่อสู้เพื่อดินแดนของตัวเอง ฝ่ายยูเครนยังตั้งข้อสังเกตไปถึงการที่รัสเซียชี้มาที่ยูเครนว่าเป็นคนก่อเหตุนี้อย่างชัดเจน ว่านี่น่าจะเป็นสัญญาณที่ฝ่ายรัสเซียกำลังจะใช้เป็นข้ออ้างในการบุกใหญ่หรือไม่ โดยอาศัยกรณีการโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียเป็นข้ออ้าง มีจุดหนึ่งที่ฝ่ายยูเครนตั้งข้อสังเกตจากคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อสักครู่เราอาจจะพอเห็นภาพกัน เป็นคลิปวิดีโอขณะเกิดเหตุ แต่ว่าเป็นคลิปที่นายอันตันเกราเชนโกที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยของยูเครน ได้โพสต์คลิปวิดีโอคลิปนี้นี่แหละครับ ดูเผินๆก็คือคลิปที่หลายคนเห็นภาพมาแล้วแหละครับว่าเป็นนาทีที่เกิดเหตุโดรนปริศนาถล่มทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซีย แต่ว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยของยูเครนได้วงกลม ในพื้นที่ที่ใกล้กับโดมเห็นไหมครับ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าในขณะที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก่อนที่โดรนจะโจมตีไปยังหลังคาของทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีคนสองคนกำลังปีนขึ้นไปบนยอดตึกพอดิบพอดีเลย พร้อมตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นจังหวะที่พอดีเกินไปหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีฝ่ายยูเครนอีกจำนวนมากเลยนะครับ ที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่ดูเหมือนว่าจะถ่ายได้ในจังหวะที่เกิดขึ้นพอดีกับเหตุโจมตีเลย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากมีการโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียปรากฏว่า มีสัญญาณเตือนการโจมตีจากรัสเซียในยูเครนขึ้นมาทันทีนะครับ มีรายงานสัญญาณเตือนการโจมตีทั้งในกรุงเคียฟ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครน มีสัญญาณการโจมตีที่เมืองโอเดซาซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญของยูเครน แต่ดูเหมือนว่าในการโจมตี ซึ่งเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นปฏิบัติการทางอากาศของรัสเซียที่โจมตีเข้าไปในยูเครนเนี่ยฝ่ายยูเครนจะสามารถสกัดการโจมตีจากฝ่ายรัสเซียได้นะครับ โดยในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันยังมีรายงานยูเครนถูกโจมตีที่ภูมิภาคเคอร์ซอน แต่ว่าเหตุการณ์นี้ยูเครนไม่สามารถสกัดได้ครับ ทำให้มีรายงานชาวยูเครนเสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คน คำถามที่สำคัญที่เป็นคำถามที่ตามมาในตอนนี้ คือใครเป็นคนทำครับ เหตุนี้ใครเป็นผู้ก่อเหตุ อย่างที่บอกนะครับ รัสเซียชี้ชัดชัดเจน ไม่พูดพร่ำทำเพลงหลังเกิดเหตุนี้ รัสเซียแสดงท่าทีชัดเจนว่านี่คือฝีมือของยูเครน ขณะที่ถ้าไปถามยูเครน ยูเครนก็ออกมาปฏิเสธว่ายูเครนไม่ได้ก่อเหตุนี้ คำถามก็คือใครเป็นคนทำกันแน่ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ตอนนี้ยังมีท่าทีจากหลายฝ่ายที่ยังไม่ได้ออกมาฟันธงว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุค่อนข้างพอสมควรนะครับ แม้กระทั่งพันธมิตรหลักของยูเครน อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยรัฐบาลสหรัฐก็ยังไม่มีคำตอบเรื่องนี้ที่ชัดเจน โดยระบุว่ายังเร็วเกินไปที่จะตอบคำถามนี้ครับ ท่าทีที่พอจะเป็นคำตอบที่เราน่าจะมาจับสัญญาณได้มากที่สุดจากฝั่งสหรัฐเนี่ยมาจากสมาชิกวุฒิสภามาร์คเวอร์เนอร์ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการหน่วยข่าวกรองของวุฒิสภาสหรัฐ ออกมาให้ความเห็นจากกรณีนี้โดยระบุว่ายังไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆว่ายูเครนอยู่เบื้องหลังการส่งโดรนไปโจมตีทำเนียบรัสเซีย ซึ่งนี่เป็นท่าทีที่เปิดเผยออกมาหลังจากที่เขาหารือร่วมกับนายวิลเลียมเบิร์นส์ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางแห่งชาติสหรัฐหรือว่า ซี ไอ เอ นะครับขณะที่โฆษกรัฐบาลสหรัฐยืนยันนะครับว่าที่ผ่านมาสหรัฐไม่ได้มีการยกระดับสถานการณ์ไปช่วยยูเครนโจมตีรัสเซียถึงในผืนแผ่นดินของรัสเซีย ส่วนการโจมตีทำเนียบรัสเซียที่เกิดขึ้นนั้นขอยังไม่คาดการณ์อะไรล่วงหน้าเพราะว่ามันยังเร็วเกินไป นี่คือความเห็นจากรัฐบาลสหรัฐซึ่งเป็นความเห็นที่เป็นทางการนะครับจะเห็นได้เลยว่า ทางการสหรัฐบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะชี้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุยังเร็วเกินไปที่จะสรุปว่ายูเครนเป็นผู้ก่อเหตุหรือไม่ แต่ว่าถ้าไปดูความเห็นของหน่วยงานอื่นๆ ที่เป็นหน่วยงานวิชาการหรือว่าหน่วยงานที่จับตาสงครามยูเครนมาตั้งแต่ต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นหน่วยงานของชาติตะวันตก เราจะเริ่มเห็นข้อบ่งชี้ ข้อสังเกตที่อาจจะระบุไปทางว่าเหตุการณ์ในภาพนี้อาจจะไม่ใช่การโจมตีของฝ่ายยูเครนครับ แต่เผลอๆอาจจะเป็นการที่รัสเซียสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองเพื่อเป็นข้ออ้างในการบุกใหญ่ยูเครนก็เป็นได้ ยกตัวอย่างเช่นการประเมินล่าสุดที่ออกมาจากสถาบันการศึกษาสงครามหรือว่า ไอ เอส ดับเบิลยู ที่บ่งชี้ว่าเหตุโดรนโจมตีทำเนียบรัสเซียน่าเป็นการจัดฉากโดยฝ่ายรัสเซียเอง การประเมินนี้ให้เหตุผลโดยอ้างปัจจัยหลายประการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ทางการรัสเซียเพิ่งยกระดับความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยทางอากาศส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะกำลังมีงานเฉลิมฉลองใหญ่เนื่องในวันแห่งชัยชนะในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นั่นก็คือในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อมีการยกระดับความปลอดภัยทางอากาศของรัสเซียให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วทำให้การที่มีวัตถุ ลอยอยู่บนน่านฟ้าของกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียและสามารถผ่านไปจนถึงสามารถโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียได้เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เมื่อระดับความปลอดภัยของรัสเซียสูงขนาดนั้น หรือเอาเป็นว่าถ้าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียยังไม่ถูกยกระดับก็ได้เอาระบบป้องกันภัยทางอากาศดั้งเดิมที่รัสเซียใช้อยู่ ก็มีความแน่นหนาจนไม่น่าเชื่อว่าจะมีโดรนหลุดรอดไปโจมตีถึงกลางกรุงมอสโกได้ครับเพราะรัสเซียได้ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศยกตัวอย่างเช่นมีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศปันเซอร์ใกล้กับกรุงมอสโกเพื่อดูแลน่านฟ้าของกรุงมอสโกมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว ดังนั้นถ้าเราตั้งสมมุติฐานในลักษณะที่ว่าจริงๆแล้วรัสเซียก็น่าจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เข้มแข็งที่แน่นหนาเหตุการณ์นี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่เป็นการโจมตีที่เป็นสถานที่สำคัญซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงมอสโกของรัสเซียด้วยเพราะฉะนั้น เมื่อมีการประเมินจากปัจจัยนี้ทำให้สภาสถาบันการศึกษาสงครามหรือว่า ไอ เอส ดับเบิลยู ก็เลยลงเอย บทสรุปของเหตุการณ์นี้โดยตั้งข้อสังเกตว่านี่น่าจะเป็นฝ่ายรัสเซียที่ก่อเหตุนี้ขึ้นมาเองครับเพื่อหวังผลทางการเมืองที่ใหญ่มาก ถามว่าเป็นการหวังผลที่ใหญ่ขนาดไหน สถาบันการศึกษาสงครามก็บอกว่าต้องเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อเป็นข้ออ้าง ที่ใหญ่มากถึงขนาดที่ตัวเองต้องยอมเสียหน้ายอมเสียหน้าว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียมัน มัน มีไม่มีประสิทธิภาพถึงขั้นปล่อยให้โดรนไปโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีของรัสเซียได้เลยคำถามตามมาอีกก็คือว่าแล้วข้ออ้างอะไรที่ใหญ่พอที่จะทำให้รัสเซียยอมเสียหน้าได้ถึงขนาดนั้น หลายคนก็ตีความว่าข้ออ้างที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ฝ่ายรัสเซียอาจจะใช้การโจมตีในครั้งนี้เป็นข้ออ้างในการบุกยูเครนหรือว่าโจมตียูเครนรอบใหญ่ก็เป็นได้ ย้อนความกันเล็กน้อยนะครับว่าเหตุการณ์โดรนถล่มทำเนียบรัสเซียเนี่ยถูกตีความ เป็นอย่างน้อยสองรูปคดีแล้ว รูปคดีแรกฝ่ายรัสเซีย ชี้ชัดชัดเจนว่าเหตุการณ์นี้ฝ่ายยูเครนเป็นคนก่อเหตุ รูปคดีที่สองหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ายูเครนจะสามารถก่อเหตุได้ในลักษณะนี้จริงหรือเมื่อน่านฟ้าของกรุงมอสโกของรัสเซียก็น่าจะมีระบบความปลอดภัยที่แน่นหนาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นรูปคดีที่อาจจะมีบทสรุปว่าหรือรัสเซียนี่แหละเป็นคนที่สร้างสถานการณ์ขึ้นมาหรือเปล่า สองรูปคดีนะครับที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นรายการแต่ทีนี้ก็มีสมมุติฐานเพิ่มเติมที่อาจจะทำให้เหตุการณ์นี้ มีรูปคดีในรูปแบบที่สามเหมือนกัน มีคนมองแบบนี้ครับว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นการโจมตี ที่ไม่ได้มาจากรัฐบาลรัสเซียแต่ก็ไม่มาจากกองทัพยูเครน แต่อาจจะเป็นฝีมือของฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลรัสเซียครับอาจจะเป็นฝีมือของฝ่ายต่อต้านประธานาธิบดีปูตินที่อยู่ในรัสเซียเองในการก่อเหตุนี้หรือไม่ คนที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้คืออิลยา โพโนมาเรฟอดีตสมาชิกสภาของรัสเซียที่ในตอนนี้กลายเป็นผู้เห็นต่างของรัฐบาลรัสเซียจนต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศนะครับอดีตสสรัสเซียคนนี้ชี้ว่าบางทีผู้ก่อเหตุนี้อาจจะไม่ใช่กองทัพยูเครนก็เป็นได้และอาจจะไม่ใช่การสร้างสถานการณ์ของรัฐบาลรัสเซียด้วยแต่ว่าอาจจะเป็นผู้ก่อเหตุที่เป็นกลุ่มติดอาวุธที่ฝังตัวอยู่ในรัสเซียที่ต้องการต่อต้านรัฐบาลด้วยแนวทางที่รุนแรง อดีตสสรัสเซียที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ลี้ภัยไปแล้วนี่นะครับระบุว่ากลุ่มที่อาจจะเป็นผู้ก่อเหตุนี้อาจจะเป็นกลุ่มผู้เห็นต่างที่ส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวหรือว่าเป็นนักศึกษา แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีลักษณะของการติดอาวุธด้วยเป็นกลุ่มที่มีลักษณะของมีความเป็นเครือข่ายด้วย เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยอดีตสสของรัสเซียให้ข้อมูลว่าเป็นกลุ่มผู้เห็นต่างของรัฐบาลรัสเซียที่มีสาขาแทรกซึมอยู่ใน สี่สิบ เมืองทั่วประเทศของรัสเซีย แม้ว่าอดีตสสของรัสเซียคนนี้จะไม่ขอให้รายละเอียดชี้ชัดว่ากลุ่มนี้เป็นใครหรือกลุ่มนี้ชื่ออะไรนะครับแต่ว่าเขาอธิบายว่าเป้าหมายของกลุ่มติดอาวุธที่เชื่อได้ว่าอาจจะก่อเหตุนี้ จะเน้นการโจมตีระบบรางรถไฟหรือว่าไปก่อเหตุวางเพลิงตามศูนย์รับสมัครทหารอาสาของรัสเซีย หรือแม้กระทั่งเป็นแฮกเกอร์ในการโจมตีระบบราชการของรัสเซียครับ อดีตสสรัสเซียคนนี้ระบุว่าการโจมตีด้วยโดรนไปยังทำเนียบรัสเซียในครั้งนี้เป็นวิถีการโจมตีแบบใหม่ที่มุ่งเน้นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ชี้ว่าภัยคุกคามจากสงครามยูเครนไม่ได้อยู่แค่ในยูเครนแต่จริงๆแล้วภัยคุกคามจากสงครามยูเครนอยู่ในรัสเซียนี่แหละ เขาอธิบายว่าที่ผ่านมาประธานาธิบดีปูตินพยายามวาดภาพว่าตราบใดที่เขาอยู่ในอำนาจรัสเซียจะเป็นประเทศที่ปลอดภัยและมีความมั่นคงซึ่งเป้าหมายของผู้ก่อเหตุนี้อาจจะต้องการทำลายภาพฝันของประธานาธิบดีปูตินเหล่านี้ทั้งหมดโดยการชี้ให้เห็นว่าสงครามยูเครนที่แม้จะมีสมรภูมิอยู่ในยูเครนแม้จะมีการสู้รบอยู่ในยูเครนแต่เอาเข้าจริงแล้วสงครามยูเครนมันก็มีสมรภูมิอยู่ในรัสเซียมีการต่อสู้อยู่ในรัสเซียด้วยเพราะฉะนั้นภาพฝันของประธานาธิบดีปูตินว่ารัสเซียเป็นประเทศที่ปลอดภัย อาจจะไม่เป็นจริง นี่คือภาพที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอยู่เบื้องหลังการใช้โดรนโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียหรือไม่ ซึ่งแม้เหตุโดรนโดรนถล่มทำเนียบรัสเซียตามภาพนี้นะครับจะถูกมองว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ไม่ใช่การโจมตีของฝ่ายรัสเซียของฝ่ายยูเครนตามที่รัสเซียกล่าวหาหรือไม่แต่ก็มีการโจมตีในรัสเซียหลายเหตุครับก่อนหน้านี้ที่หลายคนเชื่อว่าจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นฝีมือของยูเครนที่เข้าไปก่อเหตุโจมตีในผืนแผ่นดินของรัสเซียนั่นแหละอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยเราพูดถึงสี่เหตุใช่ไหมครับสี่เหตุที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วคาบเกี่ยวมาถึงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินของรัสเซียและก็มีแนวโน้มว่าผู้ก่อเหตุทั้งสี่เหตุนั้นอาจจะเป็นฝีมือของยูเครนแต่ว่าต้องโน้ตไว้นะครับว่ายูเครนไม่ได้ออกมายอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุนั้น ล่าสุดก็มีเหตุนี้ครับเป็นเหตุโจมตีคลังน้ำมันทางตอนใต้ของรัสเซีย โดยที่เรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่แม้ว่าจะเป็นเหตุการโจมตีที่เกิดขึ้นในรัสเซียแต่ว่าฝ่ายยูเครนเป็นคนออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เองนะครับแล้วก็สื่อยูเครนเป็นคนที่ได้ภาพขณะที่ก่อเหตุมาด้วยคือภาพที่เรากำลังฉายให้เนี่ยแหละ โดยรายงานระบุว่าคลังน้ำมันที่ถูกโจมตีนี้เป็นหนึ่งในคลังน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดทางภาคใต้ของรัสเซียทีเดียว นั่นก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าแม้เราจะยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าตกลงแล้วเหตุโดรนโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียจะเป็นฝีมือยูเครนตามที่รัสเซียกล่าวอ้างหรือไม่แต่จริงๆแล้วภาพที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นภาพเหตุผิดปกติเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินของรัสเซียเองด้วยแต่ว่าฝ่ายยูเครนไม่ได้ออกมายอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุนั้น เล่ามาจนถึงตอนนี้ ทุกคนคิดว่า ใครเป็นผู้ก่อเหตุโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียครับแชร์ความเห็นกันมาได้นะครับในทุกช่องทางที่เรากำลังรับชมกันอยู่เลยตกลงแล้วเป็นฝีมือของรัสเซียจริงหรือว่าตกลงแล้วเป็นฝีมือของฝ่ายยูเครนหรือว่าจริงๆแล้วรูปคดีจะตกเป็นในรูปแบบที่สามที่เรารายงานไปว่าจริงๆแล้วมันเป็นฝีมือของฝ่ายรัสเซียเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลปูตินที่แฝงอยู่ในรัสเซียหรือไม่
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.